การเสียชีวิตของ Lauren Agee:Redfile ในปี สองพันสิบห้า กลายเป็นคดีที่สะเทือนขวัญและเต็มไปด้วยความลึกลับฮะ ไม่เพียงแต่สร้างความเศร้าโศกให้กับครอบครัวและเพื่อนฝูง แต่ยังทำให้เกิดคำถามและข้อสงสัยมากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนที่เธอหายตัวไป จากการพบร่างในทะเลสาบเซนเดอร์ฮิลล์ ไปจนถึงการสอบสวนที่เต็มไปด้วยข้อขัดแย้งและความไม่ชัดเจนในคดี เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนและความท้าทายในการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตอันน่าเศร้านี้ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ชาวประมงพบร่างของ Lauren Agee:Redfile ในทะเลสาบแห่งหนึ่งในรัฐเทนเนสซี หลายปีต่อมาการเสียชีวิตของเธอยังคงเป็นปริศนา การเสียชีวิตของ Lauren Agee:Redfile ทำให้สุดสัปดาห์แห่งความสนุกในฤดูร้อนกลายเป็นโศกนาฏกรรม เมื่อร่างของเธอถูกพบลอยอยู่ในทะเลสาบเซนเดอร์ฮิลล์ รัฐเทนเนสซี ในเช้าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า เอ จี เข้าร่วมงานเทศกาลท้องถิ่น แม้ว่าเธอจะเดินทางมากับเพื่อนๆ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถให้คำตอบกับตำรวจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ บางคนยังมองว่าพฤติกรรมของเพื่อนๆของเธอนั้นน่าสงสัย อย่างไรก็ตาม คดีความเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ เอ จี ถูกยกฟ้องในปี สองพันสิบเจ็ด Lauren Agee:Redfile เป็นที่รู้จักในฐานะคนที่มีชีวิตชีวาในงานปาร์ตี้ และเคยปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอระดับมืออาชีพ ในช่วงเวลาที่เธอเสียชีวิต เธอกำลังศึกษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อาชญากรรม แม้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการจะถูกตัดสินว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดหลายคนเชื่อว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอ Lauren Agee:Redfile อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เมื่อเธอเข้าร่วมงาน Wekfest กับเพื่อนๆในปี สองพันสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม Lauren Agee:Redfile จากเมืองเฮนเดอร์สันวิลล์ รัฐเทนเนสซี ได้เดินทางไปที่ทะเลสาบเซนเดอร์ฮิลล์ในเขตเดอร์เคารัฐเทนเนสซี พร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อร่วมงานแข่งขัน wakeboard ประจำปี หรือว่า Wekfest ในกลุ่มที่เดินทางมาด้วยกันนั้น ประกอบด้วย เอ จี ฮันนาพลามเมอร์ เพื่อนของเธอ แอรอนลิลลี่ แฟนของพลามเมอร์ และคริสตาลเพื่อนของลิลลี่ ในภายหลังพาเมอร์บอกกับทางตำรวจว่าเธอไม่ค่อยรู้จักกับสตาลดีนัก และ เอ จี ก็เพิ่งพบเขาครั้งแรกในช่วงสุดสัปดาห์นั้น Wekfest เป็นที่รู้จักในฐานะสุดสัปดาห์แห่งการสังสรรค์และการดื่มหนัก ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผู้คนคาดเดาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ เอ จี และเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม กลุ่มนี้ดื่มตลอดทั้งวัน และเข้านอนในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หลังจากนั้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง พาเมอร์ก็เป็นคนแรกที่พบว่า เอ จี หายตัวไป ในเช้าของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ไม่มีใครพบลอเรน เอจี มีเพียงข้าวของส่วนตัวของเธอที่ถูกวางทิ้งไว้ เมื่อฮันน่าพาล์มเมอร์ตื่นขึ้นในเช้าของวันนั้น เธอขึ้นไปยังเปลยวนที่ เอ จี และคริสสเตานอนด้วยกันอยู่ แต่กลับพบเพียงสเตาเท่านั้น พาล์มเมอร์เล่าว่าเธอต้องปลุกสเตาเพื่อถามถึงที่อยู่ของ เอ จี แต่สเตาบอกว่า เอ จี ตื่นขึ้นกลางดึก แต่เขาไม่รู้ว่าเธอหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ขณะที่พาล์มเมอร์เริ่มออกตามหาเพื่อนของเธอ เธอสังเกตเห็นว่าข้าวของส่วนตัวของ เอ จี เช่นรองเท้าแตะ กระเป๋าถือและโทรศัพท์มือถือ ถูกทิ้งไว้ในบริเวณที่ตั้งแคมป์ พาล์มเมอร์ยังให้สัมภาษณ์ในภายหลังว่า เอ จี ไม่เคยออกไปไหนโดยที่ไม่มีของพวกนั้น ซึ่งทำให้เธอเริ่มรู้สึกกังวล ว่าอาจจะเกิดเรื่องร้ายกับเพื่อนของเธอ ถัดมาในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก ชาวประมงพบร่างของลอเรน เอ จี ในทะเลสาบเซนเดอร์ฮิลล์ ลินแบลร์ชาวประมงท้องถิ่นและดีแลนลูกชายของเขากำลังล่องเรือในทะเลสาบเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีพวกเขาสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างลอยอยู่ในน้ำ แบลร์เห็นกางเกงขาสั้นสีชมพูที่มีสีสดใส และเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นร่างของหญิงสาวที่ลอยอยู่ในอ่าวแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นแบลร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขานึกถึงครอบครัวของหญิงสาวที่หายตัวไปในทันที ซึ่งในขณะนั้นยังไม่มีใครทราบว่าเธอคือใคร ชีวิตของทุกคนจะแตกต่างไปจากนี้ แบลร์กล่าวกับนักข่าวเขาอธิบายช่วงเวลาที่พบร่างของ เอ จี ว่าในตอนนั้นผมรู้สึกกลัวและตกใจเอามากๆ หลังจากที่พบร่างเหล่านักสืบและตำรวจก็เข้ามาที่จุดเกิดเหตุ จากการตรวจสอบนักสืบสรุปว่าลอเรน เอ จี อาจพลัดตกจากหน้าผา เนื่องจากมีระดับแอลกอฮอล์ในเลือดสูง หลังจากพบร่างของ เอ จี ทางการได้ทำการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต ผลการตรวจพิษวิทยาระบุว่าระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของ เอ จี สูงกว่าขีดจำกัดตามกฎหมายถึง สอง เท่าเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างฮันน่าพาล์มเมอร์ แอรอนลิลลี่ และคริสเตาต่างยืนยันว่าพวกเขาดื่มสุราหนักมากในคืนนั้น ในท้ายที่สุด รายงานของเจ้าหน้าที่ชันสูตรสรุปว่าการเสียชีวิตของ เอ จี เกิดจากแรงกระแทกที่รุนแรงและอาจจมน้ำ โดยการเสียชีวิตของเธอในครั้งนี้ถือเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า คริส ยาชูก เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเวลาราชการ ซึ่งทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยในงานเวกเฟส เมื่อลอเรน เอ จี เสียชีวิตได้เปิดเผยข้อมูลที่สำคัญในคดีนี้ ยาชูกได้ติดต่อเชอรี่สมิธแม่ของ เอ จี และบอกเธอว่าคุณนายสมิธ ผมไม่คิดว่านี่เป็นอุบัติเหตุ ยาชูกเล่าว่าในคืนนั้นเขาจำได้ว่า เอ จี ฮันน่าพลามเมอร์ แอรอนลิลลี่ และคริสเตามาที่บาร์ ซึ่งเขารักษาความปลอดภัยอยู่ ยาชูกบรรยายว่า เอ จี เป็นคนที่กระตือรือร้นและมีชีวิตชีวาร่าเริง ในขณะที่กล้องวงจรปิดในบาร์สามารถจับภาพ เอ จี ในคืนนั้นได้ด้วยตามรายงานของยาชูเขาเห็นว่าเพื่อนทั้งสี่คนออกจากบาร์เมื่อเวลาประมาณตีสองของวันที่ ยี่สิบหก และมุ่งหน้าไปยังท่าเรือ จากนั้นขึ้นเรือเพื่อกลับไปยังจุดตั้งแคมป์ ยาชูกตัดสินใจติดต่อสมิธเพราะเขามีความสงสัยเกี่ยวกับการสืบสวนของตำรวจและตั้งคำถามเกี่ยวกับผลการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ชันสูตรที่สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุบริเวณที่ตั้งแคมป์ของ Lauren Agee:Redfile และกลุ่มเพื่อนเลือกไว้นั้นอยู่ที่ห่างไกลมากๆซึ่งสามารถเข้าถึงได้โดยทางเรือเพียงเท่านั้นเมื่อพวกเขาเดินทางข้ามน่านน้ำอันมืดมิดในเวลาตีสองก็มีวิดีโอที่บันทึกเสียง เอ จี พูดติดตลกว่าเรากำลังจะติดกับดักมรณะซึ่งสะท้อนถึงความรู้สึกที่สถานที่นี้มีความอันตรายเมื่อมาถึงที่ตั้งแคมป์พาเมอร์และลิลลี่นอนในเต็นท์ด้วยกันส่วน เอ จี และสเตลนอนเปลร่วมกันที่บริเวณริมหน้าผาเปลนั้นถูกแขวนไว้ในจุดที่อันตรายมากๆเนื่องจากอยู่ใกล้กับขอบหน้าผาที่มีทั้งน้ำตกสูง สามสิบห้า ฟุตทางด้านหนึ่งและน้ำตกสูง เก้าสิบ ฟุตอยู่อีกด้านหนึ่งสถานการณ์นี้เพิ่มความเสี่ยงและทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่นำไปสู่การเสียชีวิตของ เอ จี คริส สเตลบอกกับตำรวจในคืนที่ Lauren Agee:Redfile เสียชีวิตว่าเธอกำลังวางแผนที่จะพบกับใครบางคน สเตลให้การว่าทั้งคู่ได้นอนในเปลด้วยกันแต่ เอ จี ลุกขึ้นในช่วงกลางดึก สเตลอ้างว่า เอ จี บอกเขาว่าจะไปพบใครบางคนในคืนนั้นแต่เขาไม่สามารถระบุชื่อหรือให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับบุคคลดังกล่าวได้ สเตลเล่าว่าหลังจากที่ฮันน่าพลามเมอร์ปลุกเขาขึ้นมาและถามถึง เอ จี พวกเขาจึงเดินลงไปที่ท่าเรือด้วยกันและใช้เวลารอคอยการกลับมาของ เอ จี เราก็รอรอและก็รอต่อไปสเตลกล่าวกับตำรวจเชอรี่สมิธแม่ของ Lauren Agee:Redfile ยื่นฟ้องเพื่อนของลูกสาวในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เป็นธรรมโดยในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก สมิธได้ยื่นฟ้องคดีเรียกค่าเสียหายจำนวน สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อฮันน่าพาเมอร์ แอรอนลิลลี่ และคริส สเตลข้อหาฆาตกรรมโดยไม่เจตนาอย่างไรก็ตามในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด คดีนี้ถูกยกฟ้องโดยผู้พิพากษาเนื่องจากคำให้การของพยานสำคัญอย่างไวโซกี ยาชูก และเมลันสันถูกปฏิเสธ ผู้พิพากษายังบอกกับสมิธว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะชี้ว่าการเสียชีวิตของ เอ จี เป็นอะไรมากกว่าอุบัติเหตุแม้ว่าคดีนี้ในปี สองพันสิบเจ็ด จะถูกยกฟ้องแต่ในปี สองพันสิบเก้า ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินว่าสมิธสามารถฟ้องพลามเมอร์ ลิลลี่ และสเตลอีกครั้งเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ เอ จี ได้ นักสืบเอกชน ซีล่าไวโซกี เชื่อว่าร่างของ เอ จี อาจมีร่องรอยของการถูกบีบคอ หลังจากที่เชอรี่สมิธแม่ของ เอ จี ได้จ้างเธอในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบหก เพื่อสืบสวนคดีการเสียชีวิตของลูกสาว ซึ่งไวโซกีเคยเป็นแม่บ้านมาก่อน และผันตัวมาเป็นนักสืบเอกชน หลังจากที่เธอช่วยตำรวจไขคดีฆาตกรรม เพื่อนร่วมห้องสมัยเรียนมหาวิทยาลัยได้ เมื่อไวโซกีได้ทำการสอบสวนคดีนี้เธอก็เริ่มสงสัยทันทีว่ามันมีการเล่นไม่ซื่อ เมื่อคุณเริ่มดูการชันสูตรและรูปถ่ายที่เกิดเหตุและคุณมองไปที่อาการบาดเจ็บของเธอคุณจะเห็นว่าพวกมันไม่ตรงกัน ไวโซกีกล่าวในการให้สัมภาษณ์ เธอสังเกตว่ามีเลือดออกที่คอของ เอ จี และมีรอยที่บ่งชี้ว่ามีการถูกบีบคอ ซึ่งทำให้เธอเชื่อว่าการเสียชีวิตของ เอ จี อาจไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่ระบุไว้ในรายงานของการชันสูตร จากรายงานการชันสูตรของลอเรน เอ จี นักวิทยาศาสตร์นิติเวช มาร์ค กิลเลสปี ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับการวินิจฉัยการจมน้ำเสียชีวิตของเธอ นอกจากความกังขาของเชอรี่สมิธ ซีล่าไวโซกี คริสยาชูก และเมลานสันแล้ว กิลเลสปียังได้ให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ที วี ซึ่งเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีน้ำอยู่ในกระเพาะของ เอ จี ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับกรณีที่เกิดการจมน้ำ นอกจากนี้ กิลเลสปียังอ้างว่าอาการบาดเจ็บของ เอ จี ไม่สอดคล้องกับการหกล้มตามที่รายงานไว้ เขากล่าวว่าถ้า เอ จี เกิดอุบัติเหตุจริง เธอน่าจะมีรอยฟกช้ำ รอยขีดข่วน รอยบาด และรอยฉีกขาด แต่กลับพบว่าเธอไม่มีอาการเหล่านั้นเลย เขายังเสริมว่าเสื้อผ้าของ เอ จี อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ ซึ่งน่าจะมีรอยฉีกขาด หากเกิดจากการตกลงไปจากหน้าผา เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งกล่าวว่าคริสเตาและแอรอนลิลลี่ไม่แสดงความเห็นใจหรือห่วงใยเพื่อนอย่างลอเรน เอ จี เลย เจ้าหน้าที่ตำรวจไรอันเมลานสันได้สัมภาษณ์ลิลลี่และสเตาหลังจากที่พบร่างของ เอ จี โดยตามคำบอกเล่าของเขา ชายทั้งสองคนรู้สึกประหม่าอย่างมากและดูมีพิรุธระหว่างการให้สัมภาษณ์ เมลานสันกล่าวต่อไปว่าลิลลี่และสเตาไม่แสดงความเห็นอกเห็นใจหรือแม้แต่ความกังวลต่อการสูญเสียของเพื่อน และภาษากายของพวกเขาดูผิดปกติไปอย่างมาก นอกจากนี้เขายังเสริมว่าขณะที่ถูกสอบปากคำ สตาร์พูดถึงการที่เมลันสันมีปืนและพยายามที่จะหลบหนีจากเรือ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตื่นตระหนกในสถานการณ์นั้น ในขณะเดียวกันลิลลี่ก็กล่าวกับสตาร์ว่าให้เงียบ ซึ่งยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสงสัยในความซื่อสัตย์และความรู้สึกของพวกเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขึ้นไปอีก ตำรวจถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องการจัดการการสอบสวนคดีของลอเรน เอจี เชอรี่สมิธแม่ของ เอ จี แสดงความผิดหวังกับวิธีการจัดการคดีของสำนักงานในอำเภอเดอเคาเคาน์ตี้ ตามคำบอกเล่าของซีล่าไวโซกี เจเรมี่เทเลอร์ นักสืบชั้นนำในคดีนี้ ได้จดบันทึกที่เขียนด้วยลายมือเพียงย่อหน้าเดียวที่สถานที่เกิดเหตุ โดยไม่รักษาสถานที่เกิดเหตุให้ปลอดภัย และไม่เคยสั่งให้ใช้ชุดอุปกรณ์ที่สามารถตรวจการล่วงละเมิดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไรอันเมลันสัน ระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตของ เอ จี เป็นอุบัติเหตุ เขาอ้างว่าไม่พบข้อมูลติดต่อของสมิธ ซึ่งต่อมาสมิธได้กล่าวเป็นนัยๆว่าตำรวจไม่อยากให้เขาติดต่อเธอ อย่างไรก็ตามในที่สุดเมลันสันก็ติดต่อเธอทาง Facebook และบอกเธอว่าเขาไม่คิดว่าการเสียชีวิตของ เอ จี จะเป็นอุบัติเหตุ ข้อความนี้สร้างความสับสนและความไม่พอใจให้กับสมิธ เนื่องจากมันขัดแย้งกับการวินิจฉัยเบื้องต้นของตำรวจ นักสืบบางคนสงสัยว่า เอ จี อาจจะตกลงไปในน้ำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจในรายงานพิเศษเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ เอ จี เจ้าหน้าที่ตำรวจไรอันเมลานสันได้ทำการทดลองโดยการโยนหุ่นจำลองลงหน้าผาที่พบเปลยวนของ เอ จี ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการทดลองซึ่งรายการระบุว่าไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์หุ่นจำลองมักจะพันกับพุ่มไม้หนาทึบที่ทอดยาวลงไปตามหน้าผานอกจากนี้ยังสังเกตด้วยว่าแม้ว่าร่างของ เอ จี จะถึงเชิงผาแล้วก็ยังต้องกลิ้งข้ามหินหลายฟุตก่อนที่จะถึงน้ำและจากนั้นก็ลอยไปรอบๆโค้งที่ยาวสามสิบห้าฟุตเพื่อไปถึงอ่าวการทดลองนี้สร้างข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ เอ จี จะตกลงไปในน้ำอย่างที่ไม่ตั้งใจและตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เธอจะเสียชีวิตระหว่างการสัมภาษณ์ของฮันนาพาเมอร์กับซีล่าไวโซกีลิลลี่กล่าวกับพาเมอร์ว่าให้ยึดมั่นกับเรื่องราวนี้ไม่นานหลังจากการเสียชีวิตของ เอ จี พาเมอร์และลิลลี่ได้ย้ายไปอยู่ฟลอริดาและซีล่าไวโซกีก็เดินทางไปที่นั่นเพื่อสัมภาษณ์กับพาเมอร์ในการสัมภาษณ์ที่บันทึกวิดีโอพาเมอร์ได้พูดถึงสุดสัปดาห์ที่ เอ จี เสียชีวิตและระบุว่าเธอไม่คิดว่าคริสเตามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวในช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์พาเมอร์ได้รับโทรศัพท์จากลิลลี่แม้ว่าไวโซกีจะฟังบทสนทนาไม่จบแต่เธอก็อ้างว่าได้ยินลิลลี่บอกพาเมอร์ให้ยึดถือเรื่องราวนี้เป็นหลักห้ามพูดเป็นอย่างอื่นข้อความนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับความจริงของเหตุการณ์และแรงจูงใจของลิลลี่ในการพูดเช่นนั้นในขณะที่การสืบสวนยังคงดำเนินต่อไปความตึงเครียดและความไม่แน่นอนยังคงมีอยู่ในหมู่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้พาเมอร์ ลิลลี่ และสเตาต่างรับสารภาพในคดีฟ้องคดีฆาตกรรมโดยไม่เป็นธรรมที่เชอรี่สมิธยื่นฟ้องต่อพวกเขาเมื่อคดีฆาตกรรมโดยมิชอบถูกยกฟ้องทั้งสามคนอ้างสิทธิ์ตามบทแก้ไขเพิ่มเติมในรัฐธรรมนูญครั้งที่ห้าของตนเพื่อหลีกเลี่ยงการให้การเป็นพยานในขณะที่พาเมอร์ได้ออกมาให้คำชี้แจงอย่างครบถ้วนโดยกล่าวว่าความโศกเศร้าอย่างสุดซึ้งที่ฉันรู้สึกเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของลอเรน เอ จี เพื่อนที่ดีที่สุดของฉันได้ถูกตอกย้ำด้วยข้อกล่าวหาอันเจ็บปวดที่ฉันมีส่วนทำให้เธอต้องเสียชีวิตหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นพาเมอร์และลิลลี่ได้มั่นกันในขณะที่คริสเตาถูกจำคุกในข้อหาเมาแล้วขับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของ เอ จี ความตึงเครียดในคดีนี้ยังคงมีอยู่และการค้นหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ เอ จี ยังคงเป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องในหมู่สาธารณะมาจนถึงทุกวันนี้และก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของชาวประมงพบร่างปริศนาสู่การสืบสวนเพื่อนปาร์ตี้อุบัติเหตุหรือคอตกฟังจบแล้วเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับคิดว่า เอ จี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือว่าถูกคอตกโดยกลุ่มเพื่อนของเขาหรือว่าใครอย่าลืมพิมพ์พูดคุยบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเล่าไปเล่ามาเพื่อนๆนึกถึงคดีของใครในประเทศของเรากันครับมันคล้ายกันมากจริงๆทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะในกรณีใดๆก็ตามนำเสนอในเชิงสารคดีเพื่อให้เป็นกรณีศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้ในสังคมในปัจจุบันนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับมันคล้ายคดีใครนะ